อ่าสวัสดีนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับครูปุ๋ยอีกแล้วนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเริ่ม เรียนนะคะในเรื่องใหม่กันนะคะ ทีนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือวิทยาศาสตร์หลักขึ้นมารอได้เลยค่ะ
อ่ะต่อไปนะคะนักเรียนหยิบหนังสือวิทยาศาสตร์หลักนะคะแล้วนักเรียนเปิดไปที่หน้าสามสิบสามเนาะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะคะสัดส่วนและพลังงานนะคะที่ร่างกายต้องการนะคะทีนี้นะคะเราเรียนผ่านมาแล้วว่า อาหารห้าหมู่มีอะไรบ้างการรับประทาน อาหารในแต่ละหมู่นะคะควรรับประทานแบบไหนนะคะร่างกายของเราเจริญเติบโตอย่างไรนะคะอ่ะทีนี้นะคะวันนี้นะคะจะมาเรียนกันในเรื่องสัดส่วน อาหารแล้วก็พลังงานจากสารอาหารเนาะทีนี้นะคะในกราฟนี้นะคะอันนี้คือครูปุ๋ยเอามาให้ดูก็คือ เป็นสัดส่วนอาหารและพลังงานที่ร่างกายของเราต้องการนะคะทีนี้นะคะในหนึ่งวันเนี่ยนะคะ แม้กระทั่งเราเองนะคะคือ เราใช้พลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆเนาะอย่างเช่นเดินวิ่งเล่นกับเพื่อนนะคะเรียนพละวิ่งเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม้กระทั่งการเขียนหนังสือนะคะล้วนแล้วแต่ใช้พลังงานทั้งสิ้นเลยนะคะทีนี้นะคะในหนึ่งวันอะเราไม่สามารถบอกได้หรอกว่าเราจะทำกิจกรรมหนึ่งวันอะ ได้กี่กิจกรรมถูกไหมคะทีนี้กิจกรรมทุกกิจกรรมจะดูดพลังงานจากร่างกายของเราไปเลยนะคะทีนี้ สิ่งที่เราจะ ต้องนะคะเตรียมนะคะก็คืออาหารเนาะในหนึ่งวันนะคะในหนึ่งวันทีนี้หลักการหลักการนะคะในการเลือกรับประทานอาหารนะคะที่ร่างกายต้องการเนี่ยมีอะไรบ้างหลักการนั้นก็คือ จะต้องคำนึงไปถึง เพศนะคะ วัย กิจกรรมที่ทำในแต่ละหนึ่งวัน นะคะทีนี้ในสามส่วนนี้นะคะเพศเนี่ยเรารู้อยู่เนี่ยชายกับหญิงนะคะ เรา บอก นะคะได้เลยว่า ผู้หญิงเนี่ย นะคะกับผู้ชายร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้แตกต่างกันถูกไหมคะทีนี้ในหนึ่งวันเนี่ยอาหารของเพศชายกับเพศหญิงอาจจะไม่เหมือนกันผู้หญิงอาจจะชอบกินขนมกินเบเกอรี่ต่างๆนะคะกินอาหารที่เป็นหนักๆแต่ส่วนผู้ชายผู้ชายบางคนไม่ชอบเขาไม่ใช่แนวผู้หญิงเนาะเขาก็เลยจะต้องกินอาหาร ที่มันค่อนข้างเบานะคะพวก ข้าวบ้างก๋วยเตี๋ยวบ้างอย่างนี้นะคะแต่มันไม่เสมอไปทุกคนนะคะเพราะว่าในแต่ละคนเนี่ย อาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ ทีนี้ช่วงวัยมาเกี่ยวยังไงในวัยเด็กนะคะในวัยเด็ก สารอาหารที่ต้องการมากที่สุดก็คือพวกโปรตีนนะคะ แล้วก็คาร์โบไฮเดรต นะคะ อันนี้คือหลักๆเลยนะคะ แต่แต่ คือเราต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่อยู่แล้วอะเราไม่สามารถจำกัดระยะ ของอาหารหรือจำกัดหมู่อาหารได้ถูกไหมคะ ทีนี้ แต่ละช่วงวัยเนี่ย ต้องกินอาหารนะคะ เหมือนกันแหละทุกห้าหมู่ทั้งห้าหมู่เลย แต่อยู่ที่ว่าในหนึ่งคนเนี่ยนะคะ จะรับอาหารเราจะรับอาหารเนี่ยได้มากหรือน้อยเพียงใดนะคะ ขึ้นอยู่กับร่างกายของตัวเองเนาะ อีกอันนึงกิจกรรมที่ทำอย่างเช่น เวลานักเรียนแบบไปเตะบอลรู้แล้วว่าพรุ่งนี้จะเตะบอล วันก่อนหน้าที่จะไปเตะบอลอะเราควรจะรับประทานอาหารที่มันค่อนข้างมีประโยชน์นะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเคลื่อนไหวได้ปกตินะคะ แล้วก็ใช้พลังงานเนี่ยเอาพลังงานออกมาใช้เนี่ยได้อย่างเพียงพอนะคะ ทีนี้ นักเรียนดูแผนภาพนะคะที่ครูปุ๋ยแสดงให้ดูนะคะที่หน้าจอเนาะ ทีนี้นะคะ เป็นการคำนวณมาแล้วนะคะสำหรับเด็กไทยเด็กไทยนะคะเด็กไทย ในหนึ่งวันเนี่ย ในหนึ่งวันนี้นะ นักเรียนจะเห็นกราฟว่ามันมีสีที่ค่อนข้างแตกต่างกันถูกไหมคะ ทีนี้นักเรียนดูนะเขาจะเริ่มตั้งแต่วัยเด็กเล็กนะคะ วัยรุ่น วัยรุ่นหญิงอ่ามีแบบนี้อีกอ่าแต่ทีนี้กับทีนี้จะเป็นแบ่งเพศละนะคะอ่าทีนี้นักเรียนดูนะ นักเรียนดูด้านล่างเลยสีเขียวอันนี้นะคะ หนึ่งถึงสาม ปีต้องการอาหารไม่เกิน หนึ่งพัน หนึ่งพัน อะไร หน่วยนะคะ หน่วยของพลังงานอยู่ด้านบนนะคะ คือ กิโลแคลอรี่ นะคะ นี่คือหน่วยของเขานักเรียนจำไว้เลยนะ ทีนี้สัดส่วนอาหารนะคะจะเพิ่มขึ้น อ่าจะเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ลดลงนะคะ จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะร่างกายของเราเนี่ยในวัยเด็กเนี่ยเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีเนาะอ่าทีนี้ไปวัยรุ่นจ้ะ อ่าวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นในช่วง สิบหกถึงสิบแปด ปีเนี่ยจะอยู่ในช่วงที่เจริญเติบโตได้เต็มวัยนะคะ สิ่งที่รับประทานเข้าไปทั้งหมดเลย เอาไปถูกใช้ทั้งหมดเหมือนกัน กินอะไร ก็แล้วแต่ในหนึ่งวันนะคะ นำไปใช้เป็นพลังงานทั้งหมด นะคะ ทีนี้พอจาก สิบหกถึงสิบแปด ปีแล้ว นักเรียนค่อยๆดูนะ อ่ะอันนี้คือเสร็จแล้วเนาะ ทีนี้ต่อไปไปดู วัยรุ่นหญิงอ่าวัยรุ่นหญิงจะเป็นกราฟสีนี้นะคะสีส้มเหลืองๆตรงนี้อ่า ทีนี้ นักเรียนดูนะในช่วงวัยรุ่นหญิงเนี่ย เขาจะเริ่มเลยตั้งแต่อายุเก้าไปจนถึงสิบแปดเลยอ่ะครูปุ๋ยพูดรวบเลยเนาะ เก้าไปจนถึงสิบแปดปีเนี่ยนะคะเหมือนกันร่างกายของวัยรุ่นหญิงอ่ะ จะนะคะจะค่อนข้างนะคะเจริญเติบโต ได้นะคะค่อนข้างจะช้ากว่าผู้ชายหน่อยนึงนะคะ ทีนี้อ่าต่อไปไปดูเพศเพศ อ่าอันนี้ เป็นอันนี้นะคะคือเพศชายอ่าเพศชาย เพศชายพลังงานที่ได้นะคะนักเรียนดูตามกราฟได้เลยเนาะนักเรียนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าระยะกราฟมันก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าควรรับประทานเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ต่อไปสีชมพูอ่าสีชมพูเพศหญิงสีชมพูเพศหญิง อ่าอายุถึง อายุสิบเก้านะคะถึงเจ็ดสิบนะคะปริมาณอาหารที่ต้องการก็จะค่อยๆลดน้อยลงกว่าผู้ชายนะคะ ทีนี้ ในกิโลแคลอรี่กิโลแคลอรี่นี้นะคะเนี่ยนะนี่คือหน่วยนะ กิโลแคลอรี่นะคะ คือหนึ่งวันนะคะไม่ใช่แค่หนึ่งมื้อนะคะ ในหนึ่งวันเนี่ยนะคะเราต้องรับประทานอาหารนะคะให้ครบสามมื้อนะคะนักเรียนจำไว้เลยนะอันนี้ครูปุ๋ยเสริมให้เนาะอ่าทีนี้นักเรียนดูต่อไปได้เลยนะคะ อ่าต่อไปนะคะนักเรียน นักเรียนดูนะคะเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบว่าภาพที่นะคะเป็นพลังงาน อ่าได้รับพลังงานน้อยกว่าอ่าโทษทีนะคะพอดีพูดผิดเนาะตื่นเต้นนะคะ อ่าพลังงานคนที่ได้รับพลังงานน้อยกับคนที่ได้รับพลังงาน มากอ่ะหนูดู ดูจากรูปร่างก็พอแล้วถูกไหม เราเห็นแล้ว ว่า นายคนที่หนึ่งเนี่ย มีนะมีรูปร่างผอมกับนายอีกคนนึงนะคะมีรูปร่างค่อนข้างอ้วนหรืออวบหรืออ้วนอ่าโทษทีนะคะทีนี้ นักเรียนดู แค่ตรงนี้พออ่ะดูตรงนี้ก็ได้ นะคะเป็นปริมาณพลังงานที่ร่างกายได้รับนะในหนึ่งวัน กับ น้องอีกคนหนึ่งฝั่งนี้น้องอ้วนของเรานะคะเป็นพลังงานที่ร่างกายต้องการ ทีนี้หนูดูนะ คนแรกลักษณะผอมถ้าเขาได้รับพลังงานน้อยนะคะ น้อยนะ น้อย ความต้องการของร่างกาย จะรู้สึกอ่อนเพลีย มึนงงนะคะ ไม่สดชื่นนะคะ แล้วก็เหมือนคนหมดเรี่ยวแรงนะคะ ก็สังเกตจากเพื่อนๆเราเนาะที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ เพื่อนเพื่อนผอมเพื่อนอ้วนนะคะ ทีนี้คนที่ผอมเนี่ยเวลาทำอะไรอะ ร่างกายของเขาอะจะแบบว่าอ่อนไหวอ่อนปวกเปียกได้ง่ายเนาะ แต่ทีนี้นักเรียนมาดูอีกฝั่งหนึ่งของน้องอ้วนเรานะคะ น้องอ้วนคนนี้ พลังงานที่ได้เต็มไปหมดเลย เต็มที่ไปหมดเลยเห็นไหมคะ ทีนี้คนที่ได้รับพลังงานมากเกินความต้องการเนี่ย ถามว่าดีไหม ดี ดี ใน ในส่วนที่ดีมันก็มีส่วนที่เสีย ถูกไหมคะ ส่วนที่ดีคืออะไร คือเวลาอย่าง อย่างยกของหนักเนี่ยนะคะ คนอ้วนได้เปรียบ ถูกไหม แต่ทีนี้เขาจะ เขาจะนะคะ มีผลเสียก็คือ นี่เลย ไขมันสะสม ถูกไหมคะ จะทำให้ น้องเนี่ยเป็นโรคอ้วนได้ง่าย เหมือนกันนะ เรียนสังเกตจากเพื่อนที่อยู่รอบข้างตัวเองนะคะ นักเรียนลองสังเกตสิว่าเพื่อนที่เราตัวอวบๆอะ เวลาวิ่งหรือออกกำลังกายหรือคุณครูเขาให้ไปวอร์มร่างกายรอบสนามอะ เขาวิ่งได้แค่หนึ่งรอบ เขารู้สึกเหนื่อยนะคะ เหนื่อยเพราะอะไร ร่างกายของเขา ไม่ไหวนะคะ เพราะว่ารูปร่างเขาอะค่อนข้างอ้วนเนาะ การทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ช้าลงนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ ไปที่หน้า สามสิบแปด เนาะ อ่ะ หน้า สามสิบแปด นี้นะคะ เขาเรียกว่า อ่า ธงโภชนาการ อ่า ธงโภชนาการนะคะ ซึ่งในธงโภชนาการเนี่ยนะคะ เขาจะกำหนดเลยว่ากลุ่มที่เราจะต้องทานเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ปริมาณที่ต้องทานเนี่ยนะคะ มีปริมาณเท่าไหร่นะคะ เพียงพอต่อร่างกายหรือเปล่านะคะ อ่า ทีนี้ในกลุ่มแรกเนาะ ก็คือกลุ่มข้าวกับแป้งนะคะ ซึ่งกลุ่มข้าวกับแป้งจะอยู่ในอาหาร หมู่ที่เท่าไหร่จำได้ไหมคะ หมู่ที่สองนะคะ คือสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเนาะ ทีนี้คาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแหล่งพลังงานหลักนะคะ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เช้าเลย เช้ากลางวันเย็นเนี่ย เรารับประทานข้าวเป็นหลักถูกไหม ทีนี้มีส่วนอื่นเพิ่มมาก็คือพวกขนมปังต่างๆเนาะ ทีนี้อ่ะเราไปเน้นที่ข้าว ข้าวควรรับประทานเท่าไหร่คะ มากที่สุดเลย แปดถึงสิบสอง ทัพพีต่อวัน ต่อวันนะคะ ไม่ใช่ต่อมื้อ อ่า หนูดูนะ คนละความหมายนะคะ ต่อวันไม่ใช่ต่อมื้อ ไม่ใช่มื้อเช้าจ้า ตักเลยจากข้าว สิบสอง ทัพพี นักเรียนทานไม่หมดหรอก ถูกไหมคะ มันเยอะเกินไป ซึ่งบางคนก็ไม่ค่อยได้ทานข้าวนะคะ แต่ในหนึ่งวันเนี่ย แปดถึงสิบสอง พี สิบสอง ทัพพีเนี่ย กำลังพอเหมาะเนาะ ทีนี้ต่อไป กลุ่มผักและผลไม้นะคะ กลุ่มผักและผลไม้เป็นอาหารหมู่ที่สามกับสี่นะคะ ทีนี้หนูดูนะ ในกลุ่มเนี้ยนะคะ เป็นกลุ่มที่มีใยอาหารและสารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่ถูกไหมคะ แต่ไม่ใช่หลักจัดเป็นรองนะคะ ในหนึ่งวันควรทานผัก สี่ถึงหก ทัพพีต่อวันรับประทานผลไม้นะคะ สามถึงห้าส่วนก็คือทานผลไม้ เช่นกล้วยนะคะ ก็ทานได้ ฝรั่ง ส้ม อะไรพวกนี้นะคะ แต่ทุเรียนก็ขึ้นอยู่กับความชอบของตัวเองเนาะ อ่า ต่อไปนะคะ กลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มเนื้อสัตว์นะคะ ถั่วไข่แล้วก็นม ซึ่งจะจัดอยู่ในอาหารประเภทโปรตีนแล้วก็เกลือแร่นะคะ ควรรับประทานเนื้อสัตว์ก่อนนะ หกถึงสิบสอง ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะคือช้อนที่เราตักข้าวใส่ปากนะคะ ตักข้าวใส่ปากนั่นเรียกว่าช้อนโต๊ะเนาะ ส่วนนม ส่วนนมนะคะ รับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว ก็คืออย่างบางคนทานนมตอนเช้าเนาะ ก็คือหนึ่งแก้วพอนะคะ ส่วนกลางคืนก่อนนอนก็อีกหนึ่งแก้วนะคะ ก็เป็นสองแก้วพอดีเนาะ อ่ะ ต่อไปกลุ่มน้ำมันน้ำตาลและเกลือนะคะ ให้สารอาหารประเภทไขมันแล้วก็เกลือแร่นะคะ ควรรับประทานให้น้อยที่สุด อ่ะ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าเขาไม่ใช่กลุ่มสารอาหารที่ให้พลังงาน พอเราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ ไม่ได้ให้พลังงานเลยนะคะ เราจึงรับประทานให้มันน้อยลงนะคะ โดยเฉพาะพวกไขมันต่างๆนะคะ พวกไขมันต่างๆนี้นะ ถ้าเราทานมากเกินไปมันจะสะสมนะคะ อยู่บริเวณกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆ มันจะส่งผลเสียกับเราเนาะ จะทำให้เราเนี่ยเป็นโรคอ้วนนะคะนักเรียน อ่ะ ทีนี้ดูนะคะ อันนี้คือเขายกตัวอย่างเนาะ เป็นสัดส่วนนะคะของอาหาร อ่ะ ดูสินักเรียนทานตามนี้ไหมเอ่ย อ่ะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ ดู อันแรกนะคะ กลุ่มแรกเลยเขาทานอะไรเนี่ย ทานข้าวสุกหนึ่งทัพพี บะหมี่หนึ่งก้อนนะคะ ขนมจีนนะคะ แล้วก็ขนมปัง อ่ะ ต่อไปกลุ่มผักทานอะไรบ้าง ผักคะน้าสุกหนึ่งทัพพี ผักบุ้งจีนสุกหนึ่งทัพพี ฟักทองสุกหนึ่งทัพพี แล้วก็แตงกวาดิบนะคะ อ่ะ และต่อไปต่อไปนะ นักเรียนดูกลุ่มผลไม้ กลุ่มกลุ่มผลไม้จริงๆนะ เราไม่ต้องไปยึดของเขาก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ของแต่ละบุคคลเลยนะคะ ต่อไปกลุ่มสัตว์เหมือนกัน เนี่ยบางคนไม่ชอบทานหมูใช่ไหมคะ ก็ใช้เป็นเนื้อไก่แทนอะไรอย่างนี้นะคะ พวกไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานได้เหมือนกันเนาะ อ่า ต่อไปนม นม นมนะคะ ต้องเป็นนมสดนะคะ ถึงจะให้สารอาหารค่อนข้างได้ดีเลยนะคะ พวกโยเกิร์ตต่างๆ แล้วก็พวกนมพองมันเนยนะคะ อ่ะ สารอาหารพวกนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับนักเรียนเนาะ ก็อย่างที่ครูปุ๋ยบอกไปอ่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล บางคนไม่ชอบทานก๋วยก๋วยเตี๋ยว ซึ่งทำมาจากเส้นบะหมี่อ่ะ ก็ทานเป็นอย่างอื่นแทน บางคนไม่ชอบทานกล้วยน้ำว้าก็เปลี่ยนผลไม้ที่นักเรียนชอบก็ได้นะคะ แต่อันนี้เขายกตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆเนาะ อ่ะ นักเรียนดูนะคะ นักเรียนน่าจะเคยเห็น เนาะ ว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะคะ มันใช้อยู่ในบ้านเราอยู่แล้วถูกไหม อ่า นักเรียนต้องเจออยู่แล้วนะคะ ดูอันแรกเลยเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าทัพพี เอาไว้นะคะ ใช้กับกลุ่มของอาหารประเภทพวกข้าว แป้งนะคะ ซึ่งนะคะจะบอก หมดเลยว่าต้องทานข้าวเท่าไหร่ ปริมาณเท่าไหร่ ข้าวสุกขนมปังเท่าไหร่ ต่อไปนะคะ ช้อนหรือช้อนโต๊ะอย่างที่บอกไปใช้นะคะ กับกลุ่มเนื้อสัตว์ พวกเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ต่างๆ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นตัวแสดงกลุ่มของผลไม้ ผลไม้ก็อย่างเช่นพวกกล้วยน้ำว้า พวกเงาะ พวกมะละกอต่างๆนะคะ แตงโม สับปะรด ว่าเราควรรับประทานเท่าไหร่ ต่อไป แก้ว เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ใช้กับอาหารกลุ่มนมน้ำ หรือเรียกง่ายๆว่าของเหลว ต่อไปนะคะ สัดส่วนนมหนึ่งแก้ว น้ำสามแก้ว โยเกิร์ตหนึ่งถ้วย อ่ะ อันนี้แปลกมานะคะ เป็นถ้วย อ่าต่อมานะคะอ่าต่อมาโอ้โห อ่ะต่อมานะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อนะคะเราควรคำนึงถึงอะไรได้บ้าง นักเรียนสามารถเปิดหนังสือตามไปได้เลยนะคะเพราะว่าอันเนี้ยคือ ทำมาให้ดูนะคะง่ายๆเนาะ นักเรียนสามารถจดและเขียนลงไปเองได้เลยนะคะ อ่าทีนี้ แบ่งตามนะคะช่วงวัยที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ ดูอันแรก วัยแรกก็คือวัยเด็กอ่าวัยเด็กต้องการอะไรเคยพูดย้ำๆไปแล้วต้องการโปรตีนค่อนข้างเยอะ เพราะอะไร เป็นช่วงวัยที่กำลังเจริญเติบโตนะคะ ต่อไปวัยผู้ใหญ่ ต้องการสารอาหารโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน เพราะว่าเอามาทำอะไร เอามาใช้ในการทำงานเพราะว่าวัยผู้ใหญ่เนี่ยจะต้องใช้สมองเยอะนะคะเช่นคุณเอามาคิดโครงการต่างๆคิดทำงานวางแผนนู่นนี่นั่นนะคะต้องใช้เยอะกว่าคนอื่นเนาะ ต่อไป วัยผู้สูงอายุ ต้องการอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมัน ไม่มากแล้วนะคะต้องการ น้อยลงแต่ต้องการอะไรแทนโปรตีนวิตามินแล้วก็เกลือแร่เพื่อนำไป ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพราะว่าวัยสูงอายุเนี่ยนะคะ อวัยวะทุกส่วนเริ่มเสื่อมสภาพลงการทำงานก็จะช้าลง จึงรับต้องรับประทานอาหารพวกนี้ไปเยอะๆนะคะอย่างที่พวกผักผลไม้เนี่ยนะคะนอกจากจะช่วย ซ่อมแซมแล้วนะคะยัง มีอีกหนึ่งประโยชน์ก็คือช่วยให้การขับถ่ายนะคะได้ดีมากเลยนะคะ ต่อไป อันนี้นะคะเพิ่มมาเนาะสตรีมีครรภ์นะคะ ต้องการสารอาหาร สูงกว่าทุกเพศทุกวัยเพราะว่าอะไร นำอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนี่แหละไปเลี้ยงนะคะ ลูกที่อยู่ในครรภ์เพื่อผลิตเป็นน้ำนมที่มีประโยชน์เพราะว่า เด็กที่อยู่ในครรภ์เนี่ยนะคะ จะได้รับสารอาหารโดยตรงจากแม่นะคะแม่รับประทานอาหารที่ดีลูกก็จะมีพัฒนาการที่ดี แต่ถ้า บางคนนะคะคือไม่ค่อยสนใจเนาะในช่วงแบบว่า ตั้งครรภ์ไม่ค่อยสนใจเรื่องอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้ร่างกายของลูกเนี่ยนะคะไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกนมพวกอะไรเงี้ยค่ะรับประทานได้นะคะ อ่ะทีนี้ สุดท้ายและท้ายสุด นะคะ เป็นสรุปมาให้เลยนะคะ ในหน่วยนี้เนาะ เรื่องสารอาหารต่างๆนะคะ ทำไมเราจึงควรรับประทานอาหารให้ครบถ้วนแล้วก็เหมาะสมกับเพศแล้วก็วัยของตนเอง เพราะอะไรตามนี้เลย อาหารช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต อันต่อมานะคะ อาหารช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็อาหารช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ทีนี้ นักเรียนทำได้ทั้งหมดไหมเนี่ยที่พูดมาเกี่ยวกับเรื่องอาหารแล้วก็สารอาหาร แต่ถามว่า เราต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ในหนึ่งวันเนี่ยเราจะต้องกินเลยทุกอย่างให้ครบห้าหมู่ ไม่จำเป็นนะคะ แต่ถ้าใครทำกิจกรรมค่อนข้างเยอะ อ่ะ อันเนี้ยเห็นด้วยนะเรียนต้องรับประทานให้นะคะ ครบถ้วนเลยนะคะ แล้วก็ นะคะ อาหารนั้นจะต้องเป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อ่ะ ฝากไว้ด้วยเนาะเรื่องนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ อ่า สรุปนะคะ แล้วก็จดตาม PowerPoint ที่ครูปุ๋ยได้อธิบายไปนะคะ ทีนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมากนะคะ ครูปุ๋ยจึงอธิบายค่อนข้างเร็วนะคะ และนักเรียนจะไปเจอในวิชาสุขศึกษาอีกนะคะ ก็เหมือนว่าเป็นการทบทวนไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ หวังว่านะคะ ในเรื่องสารอาหารนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ